พี่แซมทำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้เท่าไหร่คะ
เอ่อที่โรงงานพี่นะเขาเริ่มสิบสี่นะ
เอ่อถึงไฮเท่าไหร่
ยี่สิบเหรียญ
โอ้เยอะมาก
โอ้ยไม่เยอะแหละ ยากมีทั้งง่ายนั่นแหละรวมๆกันพออีกคนมามันยากเดี๋ยวเขา จะต่อว่า working permit working แต่ทำหมดแล้วทุกอย่างมันก็ไม่ง่ายแหละ <laughs> เวอร์แล้วก็หลบหลบซ่อนๆทำงานอันนี้เขาก็ใจดีอย่างเรียบง่าย
ใช่
กี่ร้อยกี่พันไม่รู้นะ ไม่สนใจนั่นแหละคือข้อดีของเขา ไม่มีความรู้เท่าไหร่แต่คิดอันนี้ส่วนใหญ่
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับพี่แซมนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แซมทำเมนูอะไรคะวันนี้
โอ้ทำน้ำยา
น้ำยาขนมจีนเหรอ
ขนมจีนขนมจีน
เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามพี่แซมแบบ
อ้าวแบบนั้นเหรอ
พิเศษนะคะ Exclusive ถามพี่แซมแบบ Exclusive พี่แซมอยู่นี่มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะอเมริกา
ก็ โอ้ยนานแล้วแหละ ยังหนุ่มๆอยู่เลย ตอนนี้อายุเยอะแล้ว
อ่า
<laughs> ไม่กล้าบอกอายุแล้วตอนนี้
เราไม่กล้าบอกอายุ
<laughs> เสียว
พี่แซมพี่แซมมาถึงอเมริกาอาชีพอาชีพเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไม่ได้อาชีพแรกเริ่มที่พี่แซมมาถึงอเมริกาคืออะไรคะ
ก็ ทำร้านอาหารที่แซนดิเอโกโอ้ยสมัยนั้นก็มันก็ถูกแหละ ไม่กี่ตังค์
โอ้
<laughs> เนี่ย แต่ก็โอเคนะโอเคกว่าบ้านเรา เป็น สิบเท่านั่นแหละ
แล้วตอนนี้พี่แซมทำอาชีพอะไรอยู่คะเดี๋ยวนะ
อาชีพอาชีพหลักก็ทำที่โรงงาน อาชีพเสริมก็ทำที่ร้าน
แล้วรารายได้ต่อเดือนงานโรงงานตอนนี้เท่าไหร่คะพี่สมมุติถ้ามีคนอยากมาทำงานโรงงาน
ก็ อ้าวมีด้วยเหรอ
ค่ะ สมมุติมีคนอยากมาทำงานโรงงานแล้วรายได้สตาร์ทขั้นต่ำตอนนี้เท่าไหร่คะ
<laughs> เอ่อที่โรงงานพี่นะเขาเริ่มสิบสี่นะ สตาร์ทสิบสี่ต่อชั่วโมงสิบสี่เหรียญเนี่ยแหละนานๆมันก็ได้เยอะนั่นแหละ
ตอนนี้พี่แซมเอ่อถึง high เท่าไหร่แล้วคะ limit เงินเดือนตอนนี้ค่ะ
โอ้ยมันไม่แพงหรอกเกือบจะยี่สิบเหรียญ
โอ้เยอะมาก
โอ้ยไม่เยอะแหละ อยากได้สักห้าร้อยนะ
<laughs>
<laughs> โอเค เออ
แล้วพี่แซมเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
อุบลครับอุบล
อยู่อุบล ที่บ้านตอนนี้เออสบายทำอาชีพอะไรคะรอพี่แซมอยู่
ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เป็น
เป๊ะๆเดี๋ยวมาคุยกันต่อกับพี่แซมนะคะ พี่แซมทำอะไรกิน
โอ้ย ทำของกินพื้นบ้าน ทำกับข้าวแบบง่ายๆเอา
รับสมัครสาวดูใจไหมคะช่วงนี้
<laughs> สมัครสมัคร
รับสมัครสาวดูใจ
อืม
สมมุติถ้ามีคนดูแล้วอยากมาทำงานอเมริกาบ้างเนี่ย ยากไหมคะพี่
ก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะ มันก็เกี่ยวกับกรณี มันก็มีทั้งยากมีทั้งง่ายนั่นแหละ รวมๆกัน จะบอกว่าง่าย พออีกคนมามันยาก เดี๋ยวเขาจะต่อว่าให้ บางคนก็ง่าย แป๊บเดียวก็ได้งานทำ ขอวีซ่าบางบางกรณีนะ ขอวีซ่าท่องเที่ยวมาแล้วก็มาทำ working permit working ถ้าเขาออกให้ก็ทำงานได้ทุกที่
ส่วนมากเขาไม่ค่อยทำให้เนาะพี่เนาะ
แต่เขาก็ทำให้นะ
ที่ไหนเนี่ย
ก็ไอพวกไอเอ่อ state เขานั่นแหละ
เหรอ
เออแต่แต่เราต้องมีครบ มีพาสปอร์ต มีวีซ่า
ยังไม่หมดอายุ
นั่นแหละ แต่ถ้าหมดแล้วทุกอย่างมันก็ไม่ง่ายแหละ
เพราะคนที่มาส่วนมากไม่ได้คำแนะนำที่ดีเนาะพี่เนาะ
เออ มาก็
มาถึงแล้วก็โอเวอร์วีซ่าเพราะว่า
หลบ แล้วก็ over แล้วก็หลบหลบซ่อนๆทำงานไป
ใช่เพราะว่า
มันก็
เพราะว่าเราไม่ได้คำแนะนำที่ดีของคนที่เขาอยู่แล้วเขารู้ว่าควรจะไปขอตรงไหนเนาะพี่เนาะ
อืม นั่นแหละ ตำรวจแถวนี้เขาก็ใจดีหรอก เขาไม่จู้จี้เหมือนกับบ้านเรา
ที่นี่อยู่แบบปกติชนเนาะพี่เนาะต่อให้เป็นโรบินฮูดหรือไม่มีใบเนาะพี่เนาะ
อืมปกติสุข เขาก็อยู่แบบอย่างเรียบง่าย
มีใบไม่มีใบนี้สิทธิเท่าเทียมอยู่กันไปเลยเนาะพี่เนาะ
เขามองออกแต่เขา
เขาไม่ยุ่ง
เขาไม่ยุ่ง
อืม
<laughs> นั่นแหละคือความอยู่แบบอย่างง่ายๆ เหมือนบ้านเราเนี่ยนะ ถ้าดูออกแล้วเขาก็ดึงเข้าไปถามแล้วล่ะ
โอ้
แล้วก็เรียก กี่ร้อยกี่พันไม่รู้นะ บ้านเราหมายหมายถึงบ้านเรา
ใช่ไหม ถ้าที่นี่เขาไม่สนใจเนาะพี่เนาะ
โอ้ยไม่สนใจเลยเขาผ่านไปเลยเขาดูเลยว่าเออคนไม่มีเอกสารเขาดูเขาก็ดูออกไงแต่เขาก็ไม่สนใจนั่นแหละคือข้อดีของเขา
คนช่วงนี้เม็กซิโกหลุดเข้ามาเยอะเนาะพี่
โอ้ย <laughs> มีทุก
นี่นี่เขาไม่จับเลยเนาะพี่เนาะเดินเข้ามาแบบชิวๆเนาะ
ไม่ อืมมันก็โอเคอีกอย่างหนึ่งอยู่ก็ดีบ้างเสียบ้างนี่แหละ
แล้วเวลาเราไม่มีเอกสารเรานั่งเครื่องบินหรือขับรถไปเนี่ยยากไหมพี่ไปไหนต่อไหนแต่ละรัฐเนี้ย
อันนี้นะพี่ก็ไม่มีความรู้เท่าไหร่แต่คิดว่ามันก็
ปกติใช่ไหมพี่
ปกติส่วนใหญ่ก็ปกติขับรถก็ปกติไม่มีอะไรมาขัดข้องของเราหรอก
เราต้องทำใบขับขี่มาแต่ไทยหรือมาสอบที่นี่เป็นสอบที่เอ่อใบขับขี่โรบินฮูดเอาหรือว่าไงพี่
อันอันนี้
อืม
บางคนก็อาจจะโชคไม่ดีก็ไม่ว่ากันเสี่ยงโชคด้วยไปไหนมาไหนก็มันไม่ง่ายเดี๋ยวพี่พี่จะเอาอันนี้นิดนึง
เอาเอาเลยเอาเลยเอากินใช่
เพราะว่ามันเข้ากันกับ
แล้วก็กระหล่ำฝอยเนาะพี่เนาะ
อืมเข้ากันดีอะ
วันนี้ขนมจีนน้ำยาสูตรอุบลใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อุดร
สูตรอุบลก็สูตรทั่วๆไปนั่นแหละ
ทั่วๆไปใช่ไหมแซ่บเลยถ้า
นานนานแล้วไม่ได้กิน
ใช่ไหม
โอ้โอ้สี่เดือนห้าเดือนแล้ว
โอ้น้องแต่ละคนนะกำลังจะยื่นวีซ่ากันแต่ช่วงนี้ยื่นยากมากเลยพี่ผ่านมาแล้วแต่โดนรวบที่ตมหลายคนเลยอ่ะใช่
อืม โอ้
คุณมีวีซ่าก็จริงอะลงจากเครื่องมาโดนรวบที่เนี่ย
อืม
เหมือนแบบเอ้ยไม่ได้มาเที่ยวนะมาหาทำงานแน่เลยมาตัวคนเดียวอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้ก็ระวังสักนิดหนึ่งอย่าบอกนะว่ามาอยู่นานหรือว่าหางานทำถ้ามาแบบท่องเที่ยวก็บอกว่ามาท่องเที่ยวก่อน
อย่าอยู่สองอาทิตย์เนาะพี่เนาะอยู่อาทิตย์หนึ่งก็พอแล้วเนาะ
ได้ได้ได้เห็นคนหนึ่งนะคนสุพรรณเขามากินข้าวที่บ้าน
จ้ะ
เขาบอกว่าเขาขอประมาณสักสักสองอาทิตย์มั้ง
เนี่ยน้องสอง
แต่เขาให้เขาให้นะหกเดือนไปเลย
น้องเมื่อกี้
เนาะแต่ไอคนที่เขากินข้าวด้วยเอ่อสามเดือนที่แล้วนะเขาขอสองอาทิตย์แต่เขาให้หกเดือน
อ่ะ ก็เลยอยู่หกเดือนเลย
ก็อันนั้นยังไม่รู้แต่เขาแต่เขาดีใจแล้วล่ะ
ยังไม่รู้ ดีใจแล้วแหละเนาะ
<laughs> คนสุพรรณ
ดีแล้วพี่
อืม
เออใครจะมาไงช่วงนี้เราไม่ว่ากันเนาะพี่เนาะคนดิ้นรนหาเงินเนาะ
เออ
เมืองไทยมันแย่มากเลยตอนเนี้ย
ก็ ก็ชีวิตเรามันก็อย่างนี้แหละ มันต้องอยู่ที่ไหนอยู่ มีงานทำมีรายได้ดี ก็อยู่ไป
เหมือนพี่ทำงานสองจ็อบเนาะโรงงานกลับมา ทำเสริมที่นี่อาทิตย์ละวันเนาะ
ก็ เอออาทิตย์ละวัน วันเดียวเอง ทำเยอะไม่ได้ เหนื่อย
เหนื่อย
<laughs> เดี๋ยวตายก่อน
มีแผนกลับไทยเมื่อไหร่พี่
<laughs> ก็อีกช่วงสงกรานต์นี่แหละ
อุ้ยได้ไปเที่ยวแล้ว
ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าโควิดไม่ลาม ไปทั่ว
โหในประเทศไทยลามหนักเลยจะได้ไปอีกรอบไหมเนี่ย
อืมไม่รู้เหมือนกัน
โหถ้าได้ไปสงกรานต์นี้ เที่ยวสนุกเลย
เออเที่ยวสนุก
ล่ามล่ามเลยย่านเลยเปลี่ยนมาเลยไหม
อืม
<laughs>
<laughs>
เอาดีดิเขาก็ย่านได้บ้านนี่
ฮะ
โควิดโควิดอยู่ที่นี้ติดกับติดว่าได้กังวลนะ
โอ้ย
ติดมาแล้วเนาะ
ติดมาแล้ว <laughs> ติดอีกก็ไม่เป็นไรอ่ะ
คือแท้
เออติดกันแล้วติดอีกไม่เป็นไรรู้แล้วว่าต้องเป็นยังไง
<laughs> อืม อืม
รับมือได้แล้วทีเนี้ยนะ
อืม
รับมือได้แล้ว
รีบกินยาอย่างเดียวเลยรู้ว่าเริ่มไม่สบายอ่ะ
เออส่วน ส่วนใหญ่อยู่ที่เมืองนอกนะโควิดเขาก็ไปง่ายมาง่ายไม่เหมือนบ้านเรา
ใช่
คือ
เอาไปเข้าโรงพยาบาลอย่างเดียวเต็มหมดทีเนี้ย
อืม
บ้านเราเข้าโรงพยาบาลบ้านนี้ไม่เข้าเนาะแปลกว่ะ
คือบ้านเรามัน อืมบ้านนี้เดินข้างนอกเซ้ย
แค่ตัวเล่นบ่
อืม
สบายขึ้นแล้ว
แต่ก็ คือส่วนใหญ่เขาก็ไม่กังวลกันไม่ตกใจกันก็อยู่ได้
เศร้าๆตกใจแล้วไม่ตกใจเดี๋ยวมัน
บ้านเราชอบพูดอะไรให้ตกใจ
ถ้าสาวๆชอบถูกใจพี่แซมอยากคุยเบื้องหลังนี่ทักมาได้ตลอดไหม
ผม โอ้ก็ได้สิ อืมได้
ทักมาได้ตลอดเลยเนาะ
อืมได้ตลอด
เดี๋ยวจะลงไลน์ไว้เนาะ ใครอยากรู้อะไรทักมาทางไลน์
ตอน ตอนนี้ไลน์พี่ยังไม่ได้เปิดเลยตั้งแต่เครื่องเสียไป
อันนี้เหรอ
<laughs>
แล้วให้ลงทางไหนเนี่ย Messenger
เออ Messenger ก็ได้
อ่าเดี๋ยวให้ทักทักหลังบ้านคุยกับพี่แซมทางหลังบ้านได้นะคะ Messenger
อืม คิดว่าหน้าบ้านก็ได้นะ
หน้าบ้านหลังบ้านได้หมด
อืม ข้างบ้านได้
มาพักกับพี่แซมก่อนบอกไว้นี่ใครเข้ามาได้แล้ว
ข้างบ้านได้ ใครเข้ามาได้แล้วมาพักกับพี่แซมก่อนพี่แซมโอเคหมด
อืม <laughs>
ถ้าโดนส่งกลับไม่มีเงินกักตัวก็โทรหาพี่แซมก็ได้
ขอ ขอแซมได้ไม่จะไม่ต้องโทรขอก่อนเลย <laughs> ถ้าโทร
โอเค
มามากินข้าวด้วยกันเด้อ
วันนี้ก็คุยกับพี่แซมประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนี่นะคะผักเดี๋ยวกินขนมจีนค่ะ
อืม อืมบ้านเราไม่มีขนมจีนกินนะ
ใช่ไหม เออที่นี่มีกินนะคะขอบคุณ
แต่ก็ปุ่น
แล้วเดี๋ยว
โอ้ข้าวปุ้นมีบ้าน
เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะครั้งนี้ต้องขอบคุณพี่แซมมากเลยมาเล่าให้เราฟังนะคะ
โอเคครับ ครับครับครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ